นี่น่ากินมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ วันนี้พี่อีฟนะคะ มากับมาม่าโฉมใหม่นะคะ เป็นมาม่าที่แม่ค้าที่ขายพี่อีฟมาเนี่ยเขา confirm เลยว่าเป็นมาม่าโฉมใหม่ที่เพิ่งนำเข้าเป็นเจ้าแรกในไทยโอ้โหแม่ค้า confirm ขนาดนี้เลยนะ ชื่อว่ามาม่า <laughs> กับหัวมาม่าซัมยังรสไก่เผ็ดเกาหลีนั่นเองนะ แต่ว่าเป็นห่อสีฟ้าเขาเป็นโฉมใหม่ ซึ่งจะแปลกกว่ามาม่ารุ่นเก่าๆนะ ไม่ว่าจะเป็นมาม่ารสชีสหรือว่าเป็นมาม่ารสเผ็ดดั้งเดิม แต่อันนี้เป็นมาม่าห่อสีฟ้า มันเป็นมาม่าซัมยังรสคู่ตรงนี้เลย สังเกตไหม เป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ น้องๆทางบ้านนะคะ สงสัยแล้วก็ request มาให้พี่อีฟนะ ลองกินสักทีหลังจากที่เคยเปิดพัสดุไปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา มาม่ารสนี้นะคะ แม่ค้าเขาบอกว่ามันเป็นมาม่ารสเดิมกับมาม่าเผ็ดเกาหลีซองดำที่เราเคยกินแต่ว่าน้องๆทางบ้านเนี่ยสามารถทานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าจะเผ็ดน้อยลง 10% ช่วยได้แค่ 10% เองอะโอเค วันนี้นะพี่อีฟก็จะมาทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ เพราะอยากลองกินเหมือนกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวไปขอตัวไปต้มก่อนนะ หน้าซองจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีก้อนน้ำแข็งตรงนี้นะคะ เขียนว่าคู่ ตอนนี้นะพี่อีฟก็ไปลวกเส้นมาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาม่าเผ็ดเกาหลีโฉมใหม่ สูตรคูลนะคะ เส้นเขาจะออกเหลืองอ่อนๆนะ น่ากินกว่าอันเดิมแล้วก็ เส้นเล็ก เส้นเขาจะสีเหลืองอ่อนๆนะคะ น่ากินกว่าแบบเดิมนะคะ ที่สำคัญนะ เส้นของเขาเล็กกว่าเดิมด้วย ซอสที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีซอสสีแดงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ แล้วก็จะเป็นซองงากับสาหร่ายอันนี้ค่ะ ฉีกกันเลย แล้วก็โรยสาหร่ายลงไปนะ โอ้ นี่น่ากินไม่แพ้สูตรดั้งเดิมเลยค่ะ เรามาคนกันเลยค่ะ รู้สึกว่ามันเยอะยังไงบอกไม่ถูก <laughs> ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่น่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่พี่อีฟรอคอยนะคะ ก็คือการชิมมาม่าเผ็ดชามนี้ให้หมดเลย แต่ว่าไม่ว่าจะสูตรไหนก็แล้วแต่นะ ถ้าจะกินมาม่าเผ็ดเกาหลีให้อร่อยเนี่ย ต้องกินให้หมดโดยไม่ทานน้ำนะคะ เรามาทานกันเลยค่ะ รอคอยมาเนิ่นนานแล้ว กินเลยนะ เยอะมากเลย รสชาตินะคะเหมือนสูตรดั้งเดิม แต่ว่าที่เปลี่ยนไปคือเส้นเขาจะนุ่มกว่าอร่อยกว่าค่ะ เพราะว่าเส้นของเขาเหมือนจะเล็กกว่าด้วยค่ะ อร่อยอะ รู้สึกว่าชอบ ถ้าจะให้พี่อีเปรียบเทียบเส้นซองนี้กับซองเดิมนะคะ เส้นนี้ก็คล้ายๆกับเส้นมาม่าของไทยค่ะ แต่ว่าจะมีความเป็นมาม่าเส้นเกาหลีคือจะกลมๆแล้วก็หนึบๆกว่าค่ะทานแล้วนะ เยอะมากๆ มาม่าซองสีฟ้านี้นะคะพี่อีฟจำไม่ได้ว่าซื้อมาราคาประมาณ50 บาทหรือ60 บาทประมาณนี้แหละเผ็ดนะเนี่ยมันเผ็ดแต่ว่าเหมือนจะอร่อยกว่าซองดำเส้นเขานิ่มมากๆเลยอะตัวเอง นี่ เส้นนิ่มมากเลยค่ะ <laughs> ต้องกินให้หมดด้วยนะ เมื่อกี้นะคะพี่อีฟลองสังเกตนะคะตรงหน้าซองนะคะเขาจะเขียนว่า10 up แล้วก็เป็นภาษาเกาหลีนะพี่อีฟก็อ่านไม่ออกนะน้องๆคนไหนนะที่อ่านภาษาเกาหลีออกนะคะช่วยมาแปลพี่อีฟหน่อยว่ามันเผ็ดมากกว่าหรือเผ็ดน้อยกว่ากันแน่นะคะเพราะตอนนี้รู้สึกมันเผ็ดเท่ากัน <laughs> แต่เส้นมันแบบมันเล็กกว่าอร่อยกว่า โอ้ย แต่พี่รู้สึกว่ามันเผ็ดอะเนาะ ตอนนี้พี่อีฟกินนะรู้สึกว่ามันก็เผ็ดเท่าเดิมอะ
Oh baby.
ไม่รู้สึกแตกต่างแต่รู้สึกว่ามันเผ็ดกว่าเดิมอีกนะคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ยเผ็ดนิดนึงจะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้วนะ <laughs> อิ่ม แล้วค่ะเอานะ โอเคหมดแล้วตอนนี้นะคะพี่อีฟจะกินมาม่าเผ็ดเกาหลีสูตรใหม่ล่าสุดสุดคูลที่แม่ค้าเขาเคลมว่าเผ็ดน้อยกว่าเดิม 10% แต่เท่าที่พี่อีฟกินเมื่อกี้นี่นะรู้สึกมันเผ็ดเท่าเดิมเลย จะเผ็ดร้อนกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่สิ่งที่สัมผัสได้นะคะก็คือมาม่าเผ็ดซองนี้นะคะอร่อยกว่าเดิมเพราะว่าเส้นของเขาเนี่ยมันเล็กกว่าเดิมน้องๆคนไหนสนใจนะคะก็ลองไปหาทานกันดูนะคะแบบนี้เลยนะซองใหม่ล่าสุดฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราไปทานน้ำก่อนค่ะอย่าลืมลองไปหากันมากินนะคะ เผ็ดนะ โอ้ย ตอนนี้นะคะก็ใกล้เวลาการแสดงโชว์จับงูแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องๆมาลุ้นกันนะคะ ว่าพี่อีฟเนี่ยจะกล้าจับงูไหม ถ้าเขาให้จับนะจะลองไปจับดู พี่อีฟก็เลยมานั่งตรง stand นะคะ ตรงนี้นะคะ จะรอเวลา 2:30 นะ แล้วก็จะมีการโชว์จับงูตรงนี้นะคะ